วันนี้ทำแกงปลาใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะ หม้อเดือดแล้วก็เอาหน่อไม้ดองลงไปจ้า อืม ใส่ พริก เตรียมเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องลงไปจ้ะ ใส่ผงนัว ใส่ปลาร้าลงไปนะจ๊ะ อ่า ใส่สักสองทัพพีเนาะ ใส่น้ำตามด้วยน้ำปลาจ้ะ อืม ตามด้วยปลาค่ะ ตามด้วยปลาลงไป รอให้เดือดปลาสุกสักพักหนึ่งก่อน อ่า พอปลาสุกแล้วเราก็ คนได้ พอใส่ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะจ๊ะ อืม พอปลาสุกแล้วเราก็ใส่ผักลงไป ใส่ แมงลัก ใส่ต้นหอมลงไปนะจ๊ะ มีใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอมใบมะกรูดจ้ะ อ่า แล้วก็ใส่ลงไป แล้วแต่ใครจะชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยจ้า อ่า แล้วก็รอให้ผัก ไอ้นี่ผักไอ้นี่สักพักนึง แล้วก็ เตรียมตัวปิดหม้อได้จ้า